ตอนที่ 17 จิตผู้สร้าง ที่บอกว่ายังไม่สมบูรณ์นั้นหมายถึงมันยังไม่มีความซับซ้อนจนถึงที่สุดต่างหาก จิตพระเจ้าเหล่านี้มีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือเป็นนักทดลอง เมื่อทดลองทำสิ่งหนึ่งได้สำเร็จแล้วเขาก็จะทดลองทำอีกสิ่งที่ท้าทายและซับซ้อนมากกว่าเดิมไปเรื่อยๆ กายาถือว่าเป็นประดิษฐกรรมระดับต้นๆที่จิตพระเจ้าเป็นผู้กำหนดสร้าง โดยเขาได้ใส่รหัสให้กายภาพของตัวเองออกมาเป็นดวงดาวหรือโลก แต่เมื่อเป็นดวงดาวแล้ว มันยังไม่มีกลไกที่สามารถสร้างอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนตัวเองขึ้นมาได้ หรือที่เธอเรียกกลไกนี้ว่าการขยายเผ่าพันธุ์ ประดิษฐกรรมแรกๆที่พัฒนาต่อยอดจากโลกที่จิตพระเจ้าทดลองสร้างเป็นครั้งแรก นั่นคือสิ่งมีชีวิตประเภทพืช ซึ่งเวลานั้นก็ถือว่าเขาได้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งใจไว้ คือมันสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยตัวมันเอง จิตพระเจ้ารู้สึกภูมิใจกับความสำเร็จครั้งนี้มาก พวกเขาจึงสนุกสนานกับการกำหนดสร้างในครั้งนั้น โดยทุกดวงจิตที่มีความเป็นจิตพระเจ้าได้กำหนดรหัสลงไปในกล่องพลังงานของตัวเองว่าจะให้มีรูปร่างแบบไหน มีลำต้นแบบไหน มีสีดอกอะไร มีผลหรือมีกลไกการขยายพันธุ์อย่างไร เวลานั้นจึงเกิดพืชพันธุ์นานาชนิดขึ้นมา และเมื่อได้รูปธรรมของพืชเกิดขึ้นจนพอใจแล้ว จึงเกิดความท้าทายใหม่ของเหล่าดวงจิตที่เหลือ โดยมีโจทย์ว่าประดิษฐกรรมใหม่ที่จะสร้างขึ้นนี้จะต้องเคลื่อนที่ได้ จากนั้นจึงเกิดรูปแบบของสิ่งมีชีวิตที่เธอเรียกว่าสัตว์ ซึ่งในช่วงต้นสัตว์ยังมีระบบการขยายพันธุ์ที่คล้ายกับพืชอยู่บ้าง แต่พอเขาเห็นว่ากลไกนี้สามารถขยายพันธุ์ในแบบของสัตว์ที่สมบูรณ์ หรือเกิดระบบเพศเพื่อสืบพันธุ์ขึ้นมา ครั้งนั้นจิตพระเจ้าก็ภาคภูมิใจกับประดิษฐกรรมรูปแบบใหม่นี้มาก เขาเหล่านั้นจึงสนุกสนานกับการใส่รหัสการสร้างลงไปในกล่องพลังงานของสัตว์นานาชนิดขึ้นมา และเมื่อสร้างจนเป็นที่พอใจแล้วความท้าทายใหม่จึงเกิดขึ้น เขาพูดจบก็หันมามองหน้าผมแบบเพ่งพินิจ มีอะไรหรือครับ ผมถามเพราะท่านโพเชจ้องหน้าผม เธอรู้ไหมว่าจิตพระเจ้าภาคภูมิใจกับสิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่ครั้งนี้มากขนาดไหน เขาถาม หมายถึงอะไรหรือครับ ผมถามอีก ความเป็นมนุษย์ของพวกเธอน่ะสิ มากขนาดไหนหรือครับ ผมถาม ประดิษฐกรรมใหม่นี้มีความสมบูรณ์แบบที่สุดถึงที่สุด คือไม่มีอะไรจะสมบูรณ์แบบมากไปกว่านี้อีกแล้ว นอกจากประดิษฐกรรมนี้จะสามารถขยายเผ่าพันธุ์ได้ด้วยตัวเอง สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ สิ่งนี้ยังมีความสามารถในการสร้างสรรค์ สิ่งใหม่ได้แบบไม่รู้จบ ประดิษฐกรรมใหม่นี้มีนิ้วมือที่ทรงประสิทธิภาพมากกว่าสัตว์ชนิดไหนๆ มีปากที่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้หลากหลายโทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีสมองที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถคิดวิเคราะห์ได้ สามารถประมวลเรื่องราวที่มีความซับซ้อนได้ หรือพูดง่ายๆว่า จิตพระเจ้าได้ถอดแบบความเป็นผู้สร้างสรรค์ของพระเจ้าให้ออกมาเป็นกายภาพผ่านตัวมนุษย์ เธอโปรดภูมิใจในตนเองเถิด ว่าเธอคือประดิษฐกรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดของจิตพระเจ้า และที่สำคัญที่สุด เธอคือต้นสายของข้อมูลที่จิตพระเจ้าต้องการจะมามีประสบการณ์ผ่านเธอ พระเจ้าต้องการจะเก็บรักษาทุกๆประสบการณ์ของเธอทุกคนไว้ในที่ปลอดภัยที่สุด เพื่อไม่ให้มันหายไป กายาคือแหล่งสำรองข้อมูลที่ปลอดภัยที่สุด โดยมีจิตพระเจ้าเป็นแหล่งเก็บใหญ่ที่สุด หรือพูดอีกแบบคือหากต้องการเข้าถึงความรู้แหล่งใหญ่ให้เข้าไปที่พระเจ้า เพราะพระเจ้าสามารถเชื่อมต่อหรือเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งสำรองข้อมูลในรูปของกายาได้ทั่วทั้งเอกภพ เขาอธิบายเสริม ผมชักอยากรู้แล้วสิว่ากายภาพที่แท้จริงของกายานั้นเป็นอย่างไร ผมแสดงความอยากรู้ เนื่องจากตำแหน่งที่ตั้งกายา คือตรงจุดกึ่งกลางด้านในสุดของแกนโลกพอดี อย่างที่ฉันบอกเธอไปในช่วงต้นว่า แกนกลางของกายานี้จะเป็นแสงสว่างสีขาว ถัดจากจุดที่เป็นแสงสว่างนี้ออกมา จะมีลักษณะเป็นโพรงถ้ำ มีผนังกว้างโล่ง วัตถุที่เป็นองค์ประกอบของโพรงนี้ เป็นวัตถุธาตุสีขาวใสบริสุทธิ์ และมีค่าความแข็งมากที่สุด หรือที่เธอเรียกกันว่าเพชร เป็นผนังทรงกลมล้อมรอบจุดที่เป็นแสงสว่างนี้อีกที เมื่อเข้าไปในนั้นจะเห็นเป็นแท่งผลึกคริสตัลที่มีเหลี่ยมมุมเป็นแท่งเล็กบ้างใหญ่บ้าง หันหัวเข้าสู่จุดศูนย์กลาง เหมือนกับที่เธอผ่าครึ่งก้อนหินที่เป็นธาตุอัญมณีบางชนิดออกมา เธอก็จะเห็นโพรงและมีแท่งคริสตัลที่มีเหลี่ยมมุมอยู่ภายใน จะต่างกันตรงแค่โพรงนี้จะมีขนาดกว้างใหญ่กว่ามาก และส่วนด้านนอกสุดของกายานี้จะมีสันฐานเป็นทรงกลมที่สมบูรณ์แบบ คือจะไม่มีส่วนไหนบิดเบี้ยวเลยแม้แต่น้อย ผิวนอกสุดนี้จะมีความเรียบลื่น มันวาวมีสีดำสนิทและแข็งมากที่สุด แข็งจนไม่มีสิ่งใดสามารถเจาะทะลุเข้าไปในโพรงนั้นได้ สิ่งนี้จึงเป็นวัตถุที่ทำหน้าที่ห่อหุ้มผลึกคริสตัลสีขาวใสที่มีความแข็งที่สุดนี้ไว้ นี่คือรูปธรรมของกายาเฉพาะในส่วนที่มีหน้าที่สำรองข้อมูล เขาอธิบาย เราสามารถเข้าไปในนั้นได้ไหมครับ ผมถาม ไม่มีรูปธรรมทางกายภาพใดสามารถล่วงล้ำเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นได้ เนื่องจากมีมวลออกซิเจนบริสุทธิ์ห่อหุ้มกายานั้นไว้ ถึงแม้ว่าโดยสภาพของมันจะไม่มีความร้อน เหมือนกับมวลหินหนืดที่ห่อหุ้มธาตุออกซิเจนบริสุทธิ์ไว้อีกที แต่มันก็มีค่าพลังงานที่เข้มข้นบริสุทธิ์เกินกว่าที่จะมีวัตถุแปลกปลอมใดๆเข้าไปปะปนกับตัวมัน ไม่เช่นนั้นมันจะสูญเสียความบริสุทธิ์ทันที แต่ถึงแม้จะผ่านไปได้ ก็ยังต้องเจอกับเกราะป้องกันที่มีความแข็งแกร่งสีดำสนิทอีกชั้นหนึ่ง ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถเข้าไปได้อย่างเด็ดขาด เขาตอบ อ้าว แล้วท่านรู้ได้อย่างไรว่าลักษณะของกายานั้นเป็นอย่างไรครับ ผมถาม วิธีเดียวที่จะสามารถเข้าไปข้างในนั้นได้คือทางจิต เขาตอบ แล้วอย่างผมจะสามารถเข้าไปได้ไหมครับ ผมถามด้วยความกระหายใคร่รู้ ถ้าลำพังทักษะของตัวเธอตอนนี้ยังไม่มากพอที่จะเข้าไปได้ เพราะการท่องเที่ยวด้วยจิตวิญญาณนั้นค่อนข้างมีความเสี่ยง โดยเฉพาะการเข้าไปในเขตหวงห้าม หรือถ้าบังเอิญอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้เธอสามารถเข้าไปได้ หากเธอไม่มีพี่เลี้ยงคอยดูแล เธออาจจะกลายเป็นคนสติฟั่นเฟือนไปโดยไม่รู้ตัว เพราะในนั้นจะอัดแน่นไปด้วยข้อมูลทั้งเก่าแก่ที่สุด และข้อมูลใหม่ล่าสุด ทันทีที่จิตเข้าไปสัมผัสกับพลังงานในนั้น จิตซึ่งมีสถานะเป็นพลังงานเช่นกัน มันจะดึงดูดข้อมูลเหล่านั้นเข้ามาอย่างรุนแรง ทำให้เกิดสภาวะเกินการรับรู้ คล้ายกับการทำงานของคอมพิวเตอร์ที่มีหน่วยความจำอยู่แบบจำกัด แต่เธอเอาไปใช้งานกับโปรแกรมที่ต้องการประมวลผลข้อมูลที่มากมายมหาศาล คอมพิวเตอร์ของเธอจะเกิดอาการชะงักงันทันที ซึ่งกรณีที่ฉันกำลังพูดถึงอยู่นี้คือ ข้อมูลของคนทั้งโลกที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่มหาศาล เกินกว่าระบบประมวลผลในสมองของมนุษย์จะรับไหว ดังนั้นเธอจึง จำเป็นต้องมีทักษะบางอย่างหรือได้รับการนำพาเข้าไป ถึงแม้จะเป็นแค่การเดินทางด้วยจิตก็ตาม เขาอธิบาย ท่านช่วยพาผมไปหน่อยได้ไหมครับ ผมขอร้อง ถ้าเป็นความประสงค์ของเธอ ฉันยินดี เขาตอบรับ ขอบคุณมากครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นจังเลย ผมรีบกล่าวขอบคุณท่านโพเช เพราะน่าจะเป็นโอกาสเดียวที่จะสามารถเข้าไปยังสถานที่แห่งนั้นได้ เอาล่ะ ที่จริง ฉันสามารถพาเธอไปที่นั่นแบบทันทีทันใดได้เลย แต่ฉันกำลังคิดว่าจะพาเธอไปในแบบให้เธอเห็นสภาพที่แท้จริงทั้งหมดดีกว่า เขาเสนอวิธีการ เห็นสภาพทั้งหมดอย่างไรหรือครับ ผมถาม ก็เป็นแบบที่ฉันพาเธอมาที่นี่ไง แต่มันจะดูน่าหวาดเสียวและน่ากลัวสักหน่อยนะ เขาตอบ ได้ครับ